ช่วงที่สามระเริงครัว
เรียนเป็นเชฟอาหารไทยไปต่างประเทศ ที่โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ โทร ศูนย์สอง หกแปดสอง เจ็ดหกสี่สี่
กำลังชมรายการยิ่งศักดิ์ระเริงครัวอยู่และช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าครัวกำลังผูกผ้ามอบตำแหน่งราชินีครัวให้น้องหนิม เมนูวันนี้ที่จะให้น้องหนิมทำเป็นอะไรนั้นขอเบรกแป๊บหนึ่งมีข่าวประชาสัมพันธ์นะคุณผู้ชมนะ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวชและหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม
เอาล่ะคุณผู้ชมทราบข่าวประชาสัมพันธ์เสร็จแล้วสำหรับเมนูวันนี้มาเรามีสาวมาจากต่างจังหวัด
สาวเมืองเหนือตึงบ่เจือประใจลายใจ มือไม่ไว้จะอันใจชีกา ค่ะ
แต่เธอร้องอีกทีซิจะเต้นบ้าง
สาวเมืองเหนือเบื่อแต่นอถ้าอายชอบพอก็ขอเลิกลายใจไม่ก็ไม่ก็ไม่ก็หาแต่ก็แต่ก็แต่อี
อะไรของเขาเดี๋ยวมาทางนี้เดี๋ยวมาทางนี้ ตายแล้วคือวันหลังเธอออกแผ่นเธอเรียกฉันไปก็ได้นะเพลงเนี้ยนี่เพลงเก่าแล้วล่ะสิ
ค่ะ นะคะ เพลงใหม่ค่ะอาจารย์ค่ะซิงเกิลใหม่ค่ะ
อ๋อเหรอแต่เพลงใหม่ใน ตกลงมีแผ่นให้ฉันดูหรือยัง
มีค่ะนี่ค่ะ หนูภูมิใจนำเสนอมาก
ตายแล้วขอดูหน่อยสิ
ค่ะ
นะคะ นะคะไหนเธอ
นะคะนี่ไม่ใช่วงหนูนี่หนูอยู่นี่อันนี้วงเพื่อนค่ะอีกวงหนึ่ง
เนี่ยแล้วนี่ใครอ่ะ เอาตายแล้วเอาของเธออยู่ไหนล่ะ
อยู่นี่
nim เอาเธอมันอยู่ในแผ่นเดียวกันจะบ้าตาย
เอ็มอยู่นี่ ซิงเกิลค่ะซิงเกิล
อ๋อคนละคนละเพลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม่คะในนี้มีกี่เพลงทั้งหมด
ใช ใช่ค่ะ มีสองเพลงค่ะมีของของหนูชื่อเพลงได้เกาะแต่อีกค่ะ
อ่ะคุณผู้ชม ได้ก่อนแต่อี้ปิดของคนอื่นไว้ก่อนเอาตรงนี้หนิมไม่ใช่ขึ้นสนิมนะคะ
อืม
<laughs> อุยตายฉันก็ตรงเป็นนิสนะคะ
ภาษา ภาษา ภาษาเหนือค่ะแปลว่านิ่งค่ะน้องหนิง
หนิม หนิมแปลว่านิ่งน้องนิ่งนะคะแล้วถ้าไม่นิ่งอย่างฉันภาษาเหนือว่าอะไรคะ
ค่ะ กระดอกกระแดก
อ๋อน้องหนิมกำลังโปรโมทแผ่นโดยมีคุณกระดักกระแดกเชียร์อยู่ข้างๆก็ดูเก๋ยังไงก็ไม่รู้นะชอบกลนะอ่ะเดี๋ยววันนี้เมนูที่น้องหนิมจะทำนะก็คือ
เก๋มากอะ ค่ะ
ถั่วฝักยาวกรอบกับน้ำพริกปลาแมคเกอเรล น้ำพริกวันนี้เราก็จะมีปลาแมคเคอเรลกระป๋องหนึ่ง
ค่ะ
มะเขือเทศอ้าวขอโทษกระเทียมคั่ว หรือย่างหอมแดงคั่วหรือย่างข่าเธอต้องสับไอ้โขลกพวกนี้ให้หมดก่อนใส่พริกพริกขี้หนูฉันก็เป็นเสียบไม้ย่างไฟไว้แล้วก็เผ็ดด้วยพริกขี้หนูมากขึ้นหน่อยพริกขี้หนูสดมีหอมแดงแล้วก็ใส่ปลาฉันจะทอดถั่วให้เธอดีไหม
อ๋อ ค่ะ ดีค่ะ
อืม
หนูใส่หมดเลยไหมคะ
ก็น่าจะใส่หมดนะเธอลองดูไหม
ไม่เอา
ได้ลองใส่หมดก็ได้นะหนิมลองชิม
ไม่เอาค่ะเดี๋ยวหนูกล้ามขึ้นอุ้ยหนูไม่กลัวหรอกมันจะเผ็ดหรือเปล่าหนูกล้ามขึ้น
คนเคยข้าวครัวให้โขลกน้ำพริกนิดนึงจะกลัวกล้ามขึ้น เดี๋ยวฉันไปเอาโถไฟฟ้ามาปั่นเลยดีนะ
ไม่เป็นไรตามก็ได้
แล้วก็ใส่สายยางกรอกเข้าไป ตายตาย พระเจ้าช่วย
สรุปใส่เยอะไหมคะแล้วแต่หนูเลยใช่ไหมคะ
ใช้ให้เข็ดเลย หมดนั่นเลยแหละ
ฮะพูดจริงป่ะคะอาจารย์
พูดจริงนิดเดียวเองแค่นั้นไม่เยอะหรอกโขลกหมดนั่นแหละ
หมดเลยนะ
หมดเลยทุกอย่างใส่หมดเลยฉันเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับทางด้านนี้เราก็จะใช้แป้งประกอบอาหารโกกิหนึ่งซอง ทำไมจ๊ะกระเด็นเหรอ
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่อาจารย์เชื่อใจหนู
ทำได้นะคะ
ค่ะ
อุ้ตายแล้วน้องหนิมโขลกนะคะ โคลกสนั่นหวั่นไหวไปหมดเลยคนโบราณเขาบอกว่าอยากได้ผู้หญิงบ้านไหนไปเป็นสะใภ้ให้ไปแอบฟังเสียงเวลาโขลกน้ำพริก
โอ้ยหนูเริ่มเกรงไหมคะตั้งแต่อาจารย์พูด
เพราะว่าถ้าโขลกเร็วๆรัวๆเนี่ยแสดงว่าผู้หญิงบ้านนี้ขยัน
อ๋อ
นานๆโป๊กเลยคงไม่ได้เรื่องและที่สำคัญกระเด็นรอบทิศเนี่ยนะคะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เอาระวังปลั๊กไฟนะเธอ
สงสัยไม่ได้แต่งงานแล้วค่ะอาจารย์เนี่ย
ตายแล้วโขลกแบบนี้จะไม่มีใครมาขอแน่เลย
ไม่มีใครเอา
โตเป็นสาวมานี่ผู้ชายมาจีบกี่คนแล้วเธอ
อุ้ยหนูมีแฟนแต่ปสองค่ะอาจารย์
ว้ายมีแฟนตั้งแต่ปสอง ตอบได้อย่างสนิทใจและมีความสุขมากเลยนะคะ ตอนปสองหนูรู้เรื่องแล้วเหรอ
ไม่รู้ก็เพื่อนมันบอกว่ามันเดินเข้ามาบอกเฮ้ยเธอเธอเธอรู้จักอย่างนี้เปล่าอะไรอย่างนี้
เอออย่างนี้เปล่าเออ
หนูบอกเฮ้ยไม่รู้เพื่อนบอก I love you แปลว่าฉันรักเธอ
เพื่อนผู้ชายเหรอ
ใช่ก็เลยเป็นแฟนกันเลย
แล้วเป็นแฟนกันอยู่กี่ปีล่ะ
ก็
ปสองก็รู้แล้วนะว่าต้องเป็นแฟน
เออเออรู้แล้วนะอย่าจริงๆคุณผู้ชมคะอย่าคิดว่าเด็กไม่รู้
อยู่ในร่มมากเลยนะคะเขาไม่เรียกว่าแก่แดดแก่ลมเลยนะคะอยู่ในร่มเหลือเกินนะคะ
ไม่ก็ไม่ได้มีอะไรไงก็เด็กๆก็แซวกันเขินๆอะไรอย่างเงี้ยขำๆเล่นๆไปแหม
ตายตาย อ๋อเล่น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 ไม่ตั้งใจ
ที่เห็นเด็กมันก็มีแฟนแต่อนุบาลเลยแต่ว่าต้องอยู่ในขอบเขตอุ้ยตายละ
ฮะเด็กๆก็เป็นแฟนกันตั้งแต่อนุบาล
อุ้ยเดี๋ยวนี้ก็มีหนูก็เคยเห็น
จริงเหรอ
แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องแบบว่าต้องสอนด้วยต้องเตือนด้วยอะไรอย่างนี้
อืม
อืม หรือคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรอย่าคิดว่าแบบเด็กไม่รู้ไม่เห็นมันจำไม่ได้จริงๆเด็กจำได้นะอาจารย์
เด็กจำได้หมดเลย
ใช่แล้วเมื่อไหร่มันจะละเอียดเนี่ย
เมื่อไหร่มันจะละเอียดทำได้นิดนึงก็บ่นอยู่นั่นแหละนะ
มันลื่นอาจารย์มันลื่นอ่ะ
ตอนที่ออกเพลงแผ่นใหม่ๆซิงเกิลใหม่ๆเธอก็ต้องเดินสายไปโปรโมทตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปเมืองนอกเมืองนาบ้างไหม
ยังไม่ได้ไปแต่ว่าอยากไปมากค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ที่ต่างประเทศใครอยากได้น้องหนิมไปร้องเพลงในงานต่างๆที่คุณจะจัดที่ประเทศของคุณก็ติดต่อไปได้ติดต่อที่ไหนแล้วต้นสังกัด
ใช่ค่ะต้นสังกัดบริษัท ทรู แฟนเทเชีย ค่ะ
ต้องไปติดต่อที่ True True ก็คิดแพงสิยะ
ไม่แพงหรอกค่ะ
แอบหนีไปคนเดียวไม่ได้หรือไม่บอกบริษัท
คุยกันได้
หนีตามใครไปอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
<laughs> หนีตามเลยเหรอคะ
หนีตามไปร้องเพลงค่ะ
อ๋ออ๋อโอเคคุยกันได้คุยกันได้คุยกันได้
เอาได้เลยเหรอคะ เอาคุยกันได้นะคะแอบหนีไปนะคะแกล้งฟอร์มว่าไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หนี ไม่หนีไม่หนีแหม
ถัดจากนี้ไปเป้าหมายที่สำคัญในอาชีพร้องเพลงของเธอเธอคิดว่าอะไรตอนนี้เธอก็เป็นศิลปินแล้วออกซิงเกิลแล้วมีอะไรอีกที่เธอคิดว่าเธอยังอยากจะทำในอาชีพนี้
ค่ะ ก็ยังอยากจะอยู่ในแวดวงศิลปะอยู่นะคะอาจารย์
เธอยังอยากเป็นนักแสดง
อยากอยากเป็นนักแสดง
เล่นละครเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยเหรอเพราะความจริง
อยากจะเป็นแบบครูสอนรำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็
ศิลปะไทยๆใช่ไหมแต่ความจริงหนิมก็สวยนะเป็นนางเอกละครได้สบายเลยนะ
ใช่ หนูหนูก็รออยู่นะคะอาจารย์ค่ะ
หน้าตาน่าเกลียดอย่างฉันยังเล่นเป็นนางเอกหนังมาแล้วเลย
จริงเหรอคะโอ้ยอาจารย์ไม่ได้น่าเกลียดนะ
ก็เธอไม่เคยดูละหอแต๋วแตกกันฉันจะสวยเธอ
ดู ดู
เธอไม่เห็นเหรอฉันบอกจะสวยสวย
สวยจริงๆค่ะอาจารย์
อุ้ยผู้หญิงในเมืองไทยเขาอิจฉาการแต่งตัวของฉันจากหนังเรื่องนี้ก็จะตายไป
มั่นมาก มีความสุขไหมคะ
มาก อุ้ยแต่งตัวสามชั่วโมงเล่นแป๊บเดียวกลับบ้านได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะกว่าจะสวยมันนานมากนะ
ใช่ค่ะอาจารย์มันต้องแบบว่าเพียบพร้อมกันก่อนจะเข้าหน้ากล้องนะ
ฉันไม่ ฉันไม่อยากจะรู้ว่าการเป็นผู้หญิงจะต้องแต่งตัวลำบากลำบนขนาดนั้น นี่อาจารย์ทอดถั่วฝักยาวอุ้ยตายดูสิน่ากินจังเลยดูสิ
อาจารย์ทำยังไงอ่ะ
ไอ้เนี่ยแค่หย่อนหย่อนลงไปใส่แป้งกับน้ำเมื่อกี้เนี่ยเธอไม่ได้ชำเลืองดูเลยเหรอ
มัวแต่ตำอยู่
ไหนฉันมาดูหน่อยซิได้เรื่องไหม ไหนมา
เฮ้ย
โอ้ตายแล้วแขน
แขน
อ่ะเธอไปยืนข้างนั้นไปกำเวรโอ๊ย เนี่ยยืน จะตายให้ได้เลยนะเธอมันต้องอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
ใส่พริกขี้หนูที่ย่างลงไป
มันจะไหม้ไหมคะอาจารย์
เอาเอาใช่ฉันทัพพีช่วยฉันทำงานหน่อยสิคะเธอนั่นนะคนๆหน่อยค่ะ
คะ คนนะคะ
เอาใส่ข่าย่าง พริกขี้หนูใส่ไปอีกเดี๋ยวโรยหน้าหน่อยพอแล้วเดี๋ยวเผ็ดเกิน
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันใช้ได้แล้ว
เอาพริกนี้อีกใช่ไหมพริกชี้ฟ้านี่ก็ต้องใส่อีกเขียวแดงเหลืองอู้ใส่ของยังไม่ทันจะถึงครึ่งนึงเลยบ่นเหนื่อยต้องโขลกอีกสามชาตินะเนี่ยเธอ ฉันละเอียดแล้วนะเธอ
ค่ะนี่ของหนูใช้ได้ยังคะ
ใช้ได้แล้วตักขึ้นค่ะเราก็ใส่ปลาแมกเกอร์แล้ว ที ซี บี ลงไป
อ่าค่ะ
ใส่ทั้งน้ำ
ทีเด็ด
ใส่ทั้งเนื้อเลย
อย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ ตายสีสันเหมือนปลาร้าเลย นี่ถ้าเหยาะน้ำปลาร้าหน่อยเธอคงกรี๊ดเลยสิเอ๊ะทางเหนือเธอกินไหมน้ำปลาร้าทานหรือเปล่า
อื้อหือ กรี๊ดค่ะ กินค่ะกินค่ะ
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวก็กินค่ะ
ฉันรู้อะไรเธอก็กินทั้งนั้นแหละ ฉันรู้นะเธอเวลาทำอะไรก็ไม่ค่อยจะได้เรื่องหรอกแต่เวลาชิมมาเธอถนัด
ทำไมอะคะ แน่นอนนะคะ
อันไหนหนิมลองชิมซิเธอชอบไหมรสนี้อ่ะจกเลย อร่อยมากเห็นไหมใส่หมดเหรอใส่หมดเหรอฉันใส่หมดแล้วเผ็ดจะตายเธอยังยืนเฉยๆอยู่เลย
ไม่
ไปทำท่ามึงสิอ่ะ
ต้องโพสต์ก่อน
อืมโพสต์ก่อนอ่ะ
อร่อยมากอาจารย์อร่อยมากค่ะ
ใช้ได้เลยเธอแบบนี้แหละเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งให้น้องหนิงชิมให้อร่อยอร่อยอืมเดี๋ยวขอไปล้างปากล้างมือล้างไม้ล้างโคกล้างไหเดี๋ยวเจอกันตรงนู้นนะ